ใช้ผงชูรสเป็นสูตรเร่งผลเร่งดอกแบบเร่งด่วนได้จริงไหม สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมก็จะมาชวนคุยในเรื่องของการใช้ผงชูรสนะครับ ในการที่จะเอาไปใช้ในการเร่งดอกเร่งผลนะครับ ว่ามันใช้ได้จริงๆไหมนะครับก่อนอื่นเรามา ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับผงชูรสของเรากันก่อนดีกว่าครับ ผงชูรสนี่ครับที่เราซื้อกันทั่วๆไปนี่ครับ จะมีชื่อเรียกที่เป็นทางการนะว่าครับว่าเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ เรียกชื่อย่อได้ว่า เอ็ม เอส จี นะครับ เมื่อผงชูรสละลายน้ำแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในรูปของ กรดอะมิโนนะครับที่พืชสามารถนำไปใช้ได้นะครับ ตรงนี้ ก็ตามหลักการนะครับที่ค้นคว้ามาก็คือว่า ผงชูรสนี่นำไปใช้เร่งดอกได้นะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดและข้อควรระวังนะครับ การใช้ผงชูรสในการที่จะไปเร่ง ให้เกิดการออกดอกนะครับ ต้นพืชของเรานั้นจะต้องโตและแข็งแรง เพียงพอนะครับมีการสะสมอาหารเพียงพอแล้วนะครับ จึงไปใช้ได้ โดยเราจะต้องใช้ในอัตรา ที่ต่ำนะครับความเจือจางต้องใช้อย่างระมัดระวังนะครับ เราจะใช้กันอยู่ที่ อัตรา หนึ่งถึงห้า กรัมนะครับ ต่อน้ำสิบลิตรนะครับ หรือถ้า ทั่วไปที่เขาใช้นะครับก็จะประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับโดยประมาณนะครับ ข้อควรระวังนะครับ เมื่อเราฉีด ผงชูรส ที่ละลายน้ำไปแล้วนะครับ เพื่อกระตุ้นการออกดอกแล้ว เมื่อเริ่มมีการออกดอกเราห้ามฉีดซ้ำนะครับตัวผงชูรสละลายน้ำนั้น จะไปทำลายตาดอกเสียเองนะครับ ก็ข้อควรระวังอันหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังอีกอย่างนะครับ ห้ามใช้ผงชูรสในระยะการเติบโตของพืชนะครับ ก็คืออย่างเช่นพืชที่ยังต้นเล็กอยู่นะครับ หรือพืชที่หลังการเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะว่าน้ำละลายผงชูรสนั้นจะไปยับยั้งการออกรากได้นะครับ ก็จะทำให้ต้นพืช เจริญเติบโตได้ช้านะครับแล้วก็โทรมไปได้นะครับ ขอสรุปอีกครั้งนะครับว่าการใช้ ผงชูรสในการ เร่งดอก ใช้ได้จริงนะครับ แต่ต้องใช้ในปริมาณที่เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ห้ามใช้ในช่วงที่ มีตาดอกออกแล้วเพราะมันจะไปทำลายตาดอก และก็ห้ามใช้ในช่วงที่ต้นไม้กำลังเจริญเติบโตนะครับ เช่นต้นไม้ยังเล็กอยู่ หรือต้นไม้หลังเก็บเกี่ยวนะครับ เพราะจะไปทำลายรากนั่นเองนะครับ ก็ฝากสาระความรู้เล็กน้อยไว้เท่านี้นะครับวันนี้ หากคิดว่าคลิปผมดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ